ช่วยลูกบรรลุทุกเป้าหมายด้วย 1 ความลับนี้ คุณทราบไหมคะว่างานที่สำคัญมากๆอีกงานหนึ่งของเด็กก็คือการเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ของเขาเด็กที่เรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ที่ถูกต้อง เขาจะโตไปสามารถที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี แก้ปัญหาได้ดี แล้วก็บรรลุทุกเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า emotional intelligence ก็คือความฉลาดทางอารมณ์ การที่เด็กจะสามารถพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ได้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้ถูกเข้าใจโดยผู้ใหญ่ก็คือว่าผู้ใหญ่เข้าใจเขาตัวอย่างเช่น ลูกกรี๊ดเวลาที่เขาโมโห ถ้าเราสามารถทำให้ลูกรู้ว่าอารมณ์ที่เขามีอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดายอมรับได้ แล้ว allow หรือว่าอนุญาตให้เขาได้แสดงอารมณ์นั้นออกมา และอารมณ์นั้นก็จะเริ่มหายไป ไม่ได้แปลว่าให้คุณสนับสนุนกิริยาที่เขาทำ ลูกกรี๊ดเพราะโกรธ ลูกโกรธได้ ความโกรธเป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนโกรธ ทุกคนเศร้า ทุกคนเหงา ทุกคนมีความสุข อารมณ์พวกนี้เป็นเรื่องธรรมดา อนุญาตให้เขาระบายอารมณ์ แสดงอารมณ์นั้นออกมา ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยกับคุณ อาจจะทำได้โดยการบอกให้เขาเห็นว่า ถ้าหนูอยากจะกรี๊ด เดี๋ยวแม่พาไปกรี๊ดในห้องไหมลูก หาพื้นที่ที่ปลอดภัย ที่เขาสามารถที่จะแสดงอารมณ์ แล้วพื้นที่ที่คุณก็โอเคถ้าเขากรี๊ดจากตรงนี้ไปกรี๊ดนอกบ้านไหมลูก ไปกรี๊ดในห้องไหมลูก แม่จะนั่งอยู่ข้างๆหนู เมื่อหนูพร้อมเรามาคุยกัน แล้วเราก็เริ่มที่จะสอนเขาได้ เมื่อเขาพร้อมโดยไม่ใช้อารมณ์ เขาไม่ใช้อารมณ์ คุณก็ไม่ใช้อารมณ์ เมื่อเราสอนลูกในแบบนี้ว่าอารมณ์ที่เขามีเขารับได้ เขาจะค่อยๆเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องที่จะจัดการกับอารมณ์ของเขา แล้วเขาก็จะมี emotional intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ที่จะทำให้เขาบรรลุทุกเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ แล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้นั่งเห็นลูกประสบความสำเร็จจากการที่คุณได้ช่วยโค้ชช่วยสอนเขาให้จัดการกับอารมณ์ของเขาได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ครูแพทยินดีแบ่งปัน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ครูแพทตั้งใจที่จะนำความรู้มาแบ่งปันให้คนไทยทั่วโลก เพื่อที่เด็กไทยจะได้มาพิชิตอเมริกา เด็กไทยทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะอยู่แล้ว เพียงแค่เราช่วยส่งเสริมความเป็นอัจฉริยะของเขาค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ